ส่วนก็
อืม
ซื้อเอาจากชิ้นส่วนมาตรฐาน
ครับ
ถูกไหมฮะ
อืม
เมื่อมันเป็นดังนี้ปุ๊บเนี่ย
ครับ
เราจะเห็นว่าเราจะรู้รายละเอียดของเนื้องานทั้งหมดผมยกตัวอย่างเช่น
อืม
ล้อจักรยานเนี่ยสมมติล้อจักรยาน
ครับวงล้อจักรยานนะครับ
ประกอบไปด้วยอะไร
อ่า
โครงเหล็กใช่ไหมโครงล้อใช่ไหม
เป็นโครงเหล็กเป็นโครงล้อแล้วมีซี่ลวด
มีซี่ลวด
อ่าครับ
มีดุมล้อ
มีกระดุมล้อนะครับอืม
มียาง
ครับ
ประกอบด้วยยางนอกยางใน
และยางในครับอืม
เห็นไหม นี่คือเนื้อของงานแล้วเราจะวางสายการผลิตเป็นยังไง
ครับ ครับ
แล้วจำนวนเนี่ยเท่าไหร่ในปีนี้
อืม
จำนวนอะเท่าไหร่
อืม
ถ้าเรารู้
ที่กำหนดเป้าหมายเอาไว้
แต่ก็หมายไว้
อ่า
เราก็มาดูว่า <coughs> ลายการผลิตของเราเนี่ย
ครับ
ทั้งลายเนี่ยลายปีเนี่ยทั้งปีเนี่ยเราทำเท่าไหร่
อืม
เราก็ต้องไปดูต่อว่าการส่งมอบของเราแต่ละ1 shipment เนี่ยสมมติว่าการส่งมอบต่อเดือนเนี่ย
ครับ
แบ่งเป็นเท่าไหร่
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
เมื่อแบ่งเป็นเท่าไหร่ จำนวนคนของเราเนี่ยที่มีความรู้ความสามารถที่ก่อให้เกิดการปฏิบัติการจริงๆโดยเฉพาะงานนี้เนี่ย ต้องใช้จำนวนคนเท่าไหร่ เห็นไหมเมื่อใช้จำนวนคนเท่าไหร่ปั๊บเนี่ย นะเราจะต้อง <coughs> ใช้เงินเท่าไหร่ มาจัดซื้อจัดหา อย่างเช่น วัตถุดิบ
ครับ
อย่างเช่นค่าใช้จ่ายในกระบวนการผลิต
ครับ
อย่างเช่นค่าใช้จ่ายในเรื่องของแรงงาน
อืม
เห็นไหม
ครับ
เราก็ต้องไปดูเรื่องแผนการใช้คนใช้เงินแล้ว
อืม
ถูกไหมฮะ กระบวนการของรถจักรยานทั้งหมดเนี่ยเราอาจจะต้องมีรายการผลิตหรือ department ทั้งหลายเนี่ยหรือโรงงานทั้งหลายแต่ละฝ่าย
แต่ละฝ่ายแต่ละฝ่าย ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็คือโรงงานประกอบ
อา
ถูกไหมฮะ
ครับ
อาจจะมีส่วนของการทดสอบ
อืม
เพื่อให้ได้มาตรฐานก่อนส่งออก
ในเรื่องของ QC นะครับอาครับ
QC นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหรืออาจจะ ซื้อหามาจากที่ไหน
อืม
นะครับจากซัพพลายเออร์ที่ไหนเนี่ย
ครับ
มาประกอบเข้าด้วยกันโดยกำหนดกรอบระยะเวลาอะไรก็ว่ากันไป
อืม
โดยกำหนดกรอบการจ่ายเงินอะไรก็ว่ากันไปถูกไหม
ครับ ครับ
นี่คือเรื่องของเนื้องาน
เนื้องาน
ที่ต้อง ขยายผลโดยการแยกชิ้นส่วนทั้งหมดออกมาเราเรียกว่า BOM
อืม
BOM เนี่ย BOM Bill of Material จัด Bill of Material ซะก่อน
ครับ
ว่าแต่ละชิ้นแต่ละอะไรเนี่ยใช้อะไรแล้วต้องมาคำนวณในเรื่องของการทำงาน ว่าแต่ละชิ้นเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่แต่ละชิ้นใช้งบประมาณในการ
ครับ
ซื้อหาวัตถุดิบเท่าไหร่แต่ละชิ้นใช้เงินในการเป็นค่าแรงเท่าไหร่อะไรเนี่ย
อืม อืม
บอมมันออกมาทั้งหมด
ครับ
ถูกไหมฮะ
อา
เราจึงรู้ว่าเนื้องานแท้ๆของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับก็แผนยุทธศาสตร์นะครับองค์ประกอบแรกนะครับจะต้องมีแผนในเรื่องของเนื้องานอย่างที่ท่านดร.ธิโนขวัญดีได้กล่าวไว้นะครับว่าจะต้องมีBOM ก็คือมี Bill of Material นะครับจะต้องมีการกำหนดของในเรื่องของ วัตถุนะครับหรืออุปกรณ์ต่างๆในการผลิตนะครับ แยกออกมา ว่าจะต้องมีอะไรบ้างนะครับนี่คือการกำหนดแผนในเนื้องาน นะฮะที่เรายกตัวอย่างเช่นโรงงานผลิตจักรยานเราจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างชิ้นส่วนอะไรบ้าง ชิ้นส่วนอะไรบ้างที่เราผลิตเองเราใช้เองชิ้นส่วนอะไรบ้างที่เราจะต้องใช้ outsource ผลิตหรือที่เราจะใช้ชิ้นส่วนมาตรฐานแล้วไปซื้อมานะครับเพื่อประกอบเป็นจักรยาน1คันนะครับให้บรรลุเป้าประสงค์เป้าหมายที่เราตั้งไว้ว่า1คันจะต้องใช้ งบประมาณเท่าไหร่ แล้วจะต้องใช้ จำนวนเท่าไหร่ในการผลิตนะครับที่ตามออเดอร์ที่สั่งมาให้ทันระยะเวลาที่กำหนดนะครับและในเรื่องขององค์ประกอบที่2ในเรื่องของแผนของคนกำลังคนอันนี้ท่านดร.ทิโนจะขยายความนิดนึงได้ไหมครับว่าเราจะกำหนดแผนกำลังคนอย่างไรให้เป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์ที่เราตั้งไว้นะครับ
ถ้าเราจะไปรบเนี่ยเราต้องสำรวจท
ครับ อ่า
หารที่เป็นหน่วยเล็กๆก่อน
ครับ
ว่าทหารเนี่ยไอตัวที่ไปรบจริงๆเนี่ย
อืม
มันเป็นยังไง
ครับ
อาวุธยุทโธปกรณ์มันครบไหม
อ่า
ความรู้ความสามารถมันพอไหมความอดทนมันพอไหม
ครับ
<laughs> ใช่ไหม
ครับ
มันยิงแม่นไหมอะไรเงี้ยเป็นต้นนะ
อ่า ค่าแรงมันแพงหรือเปล่า
<laughs> ทีนี้พอพูดในเรื่องของการประกอบอุตสาหกรรมเนี่ย
<laughs> ครับ ครับ ครับ
เราต้องไปสำรวจคนของเราก่อน
อืม
นะครับคนเนี่ยมันมีสองพวก
ครับ
นะครับพวกที่หนึ่งเนี่ยก็คือพวกที่มีความรู้ความสามารถมีทักษะวิชาชีพมีประสบการณ์
อ่า
ที่ทำงานได้จริงๆไหม
อ่า
มีเนื้องานจริงๆที่เขาทำได้จริงๆไหมมีอย่างมีประสิทธิภาพ
อ่า
กับอีกพวกหนึ่งก็คือพวกที่ทำอะไรไม่ค่อยได้ฮะ
เป็น labor เป็น labor เป็นแรงงาน
ต้องพูดว่าเป็นแรงงานเป็น labor เลยทีนี้การที่จะทำอะไรก็ตามหลังจากที่เราแยกส่วนเนี่ยซึ่งในทางภาษาช่างเนี่ยเราเรียกว่าแยก
อ่า ครับ
detail มันออกมาแล้วนะครับ
อ่า ครับ
แล้วกำหนดกรอบในการผลิตมันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ
ครับครับ
มีใบสั่งทำเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ
ครับ
ถามว่าพนักงานของเราเนี่ย
อืม
มีขีดความรู้ความสามารถประสบการณ์ที่จะทำแต่ละชิ้นเนี่ยมีจำนวนมากน้อย แค่ไหนอย่างไร
ครับครับ
มีกี่คน
อืม
ก็เรียกว่าสำรวจแถวอะว่าเถอะ
อ่า
นะ
ครับ
ถ้าคนที่พอจะทำงานได้ แต่คำว่าจำนวนเนี่ยคือมีจำนวนแรงงานเท่าที่จะทำงานได้แต่อาจจะทำไม่ได้นะ
ครับ
แต่ต้องมีคนที่มีความรู้ความสามารถที่ทำได้สอดคล้องกับ detail ที่แยกออกไปแต่ละชิ้นไหม
ครับ
ถูกไหมฮะตามหน่วยงานต่างๆที่ส่งเข้าไป
อืม ครับ
นี่คือ กำลังคนกับอีกกำลังคนอีกจุดหนึ่งก็คือกำลังสนับสนุน
ครับ
ก็หน่วยที่อยู่ในออฟฟิศต่างๆเป็น
อ่าเป็น backup
backup ให้
เป็น backup ที่จะ
ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่สำคัญนะครับ
คอยสนับสนุน ครับครับ
หน่วยผลิตก็ทำไปแต่หน่วยที่เป็น backup ให้ที่เป็นหน่วย service ทั้งหลายเนี่ยนะ
อืม ครับ
ไม่ว่าทางฝ่ายบัญชี
ฮะ
นะฝ่ายการเงินฝ่าย
HR
HR
อืม
ฝ่ายหาบุคลากรเนี่ยนะ
ครับครับ
แล้วก็ฝ่ายหาวัตถุดิบฝ่ายคงคลังทั้งหลายเนี่ยจัดซื้อจัดจ้างอะไรทั้งหลายเนี่ย
อืมเป็นจัดซื้ออ่าครับครับ
ก็เป็นหน่วย backup ที่ต้องสนับสนุนในกระบวนการในการทำให้งานนี้สำเร็จ
สนับสนุน อ่าในการผลิตครับ
เพราะ <coughs> คนเนี่ย เมื่อเรามีแผนงานที่เป็นเนื้องานแล้ว เราต้องมีแผนการจัดกำลังคน
ครับ
มีเพียงพอไหม
อืม
<coughs> ศักยภาพพอไหม
ครับ
ถ้าศักยภาพไม่พอจะต้องทำอย่างไร
ครับ
นะฮะหามาใหม่ไหม
อืม
<coughs> หรือพัฒนาขึ้นมา
ครับ
หรืออาจจะต้องเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนเทคโนโลยีไหม
อา
ปรับปรุงขนาดเทคโนโลยีไหม
ครับครับ
หรือตัดตอนสิ่งชิ้นงานนั้นไม่ทำเอง
อืม อืม
แต่ไปอาศัยศักยภาพของภายนอกที่เป็นเรียกว่าเอาซอสมา
อาเอา outsource จ้าง outsource ผลิต ครับ
ผลิตมา
อืม
อะไรต่างๆ เหล่านี้เป็นต้นนะครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับก็ในองค์ประกอบที่2ของแผนกำลังคนนะครับ ทางผู้ประกอบการจะต้องมีการ วิเคราะห์งานนะครับมี job analysis นะครับแล้วก็ต้องวิเคราะห์กำลังคนด้วยนะครับจะต้องกำหนด job specification นะฮะ job specification ก็คือสเปคของแรงงานนะครับว่าแรงงานที่จะมาทำใน ชิ้นส่วนต่างๆของ การผลิตสินค้าต่างๆอย่างเช่นจักรยานเนี่ย จะจัดแรงงานระดับไหนทำอะไรนะครับจะต้องดู <coughs> แรงงาน ที่เหมาะสมด้วยนะครับในเรื่องของจำนวนแรงงานและก็ความรู้ความสามารถของแรงงานนะครับว่าแรงงานที่เป็น skill manpower นะครับเป็นแรงงานที่มีเทคนิคทางด้านของมีความรู้ทางด้านของใช้ความรู้ทางด้านเทคนิคได้เป็นหัวหน้างานได้เราก็จะต้องแบ่งแยกประเภทของแรงงานออกมาแรงงานไหนที่เป็นแรงงานที่เป็นแรงงานทั่วไปเป็น labor ในการประกอบอะไรต่างๆก็ต้องใช้แยกออกมาแล้วในแรงงานที่เป็น back office จะเป็นฝ่ายงานต่างๆซึ่งเป็นฝ่ายสนับสนุนก็จะต้องมีการแยกออกมาให้ชัดเจนและกำหนดกำลังงานกำลัง คนของในธุรกิจให้เหมาะสมให้มีการวิเคราะห์งานวิเคราะห์คนเพื่อจะได้ลดต้นทุนหรือว่าผลิตอยู่ในทุนที่ตั้งเอาไว้ในแผนกำลังคนนะครับ ตอนนี้เรามาดูในเรื่องของแผนต่อมานะครับซึ่งเป็นองค์ประกอบของแผนยุทธศาสตร์ในเรื่องของแผนการเงินนะครับแผนการเงินเนี่ย การเงินการลงทุนเนี่ยเราจะกำหนดแผนนี้ยังไงครับท่านดร.ทิโนครับ
ครับ ในการลงทุนเนี่ยเรารู้ว่าเราลงทุนไปเท่าไหร่
ครับ
อันนี้นี่คือภาพใหญ่
อ่า
ของงานนะครับ
ครับ
เราลงทุนไปเท่าไหร่แล้วมันมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
อืม
และพอสิ้นปีแล้วเนี่ยผลประกอบการเป็นอย่างไร
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
นี่ภาพมันเป็นอย่างนี้ปีนี้ลงทุนเท่าไหร่
ครับ
ระหว่างดำเนินการเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
อืม
เสร็จแล้วผลประกอบการเป็นอย่างไร
อืม
เมื่อผลประกอบการเป็นอย่างไรแล้วมันจะรู้ได้ทันทีว่ากำไรหรือขาดทุนเป็นอย่างไร
ขาดทุน อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
มันก็จะเข้าไปเกี่ยวเนื่องกับ business plan ทันที
ใช่
เห็นไหมฮะ
ครับคือแผนธุรกิจครับท่านผู้ชมครับ
จะเข้ากับแผน business plan
อ่า
พอ business plan เนี่ย เวลาดำเนินการในการบริหารจัดการเนี่ย
อืม
แน่นอนระบบบัญชี
ครับ
ผู้บริหารนักบริหารที่ดีเนี่ยจะต้องรู้ระบบบัญชี
ใช่
ใช่ไหมครับผมยกตัวอย่าง
หรือถ้าไม่มีนักไม่รู้ระบบบัญชีต้องมีขุนคลังที่ดีเข้ามาบริหารจัดการ
แน่นอนแน่นอนอย่างนั้นก็อาจจะเป็นผู้บริหารที่มองบัญชีไม่ออกเนี่ยก็ยากอยู่เหมือนกันนะ
อา ครับ
ทีนี้ในฐานะผู้บริหารเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้ควบคุมไปเดินอยู่ในลายการผลิตหรอก
อืม อาครับ
แต่เขาดูในเรื่องของยอดการเงินทั้งหลายที่เข้าสู่รายงานที่บนโต๊ะเขาถูกไหมครับว่าเช่นเอ๊ะยอดวัตถุดิบเข้ามาเท่าไหร่
อืม ครับ ครับ
ใช่ไหม
อืม
ยอดการผลิตผลิตได้เท่าไหร่
อืม
ยอดการขายขายได้เท่าไหร่
ขายได้เท่าไร
แล้วหักลบกลบหนี้เสร็จ มันยังมีกำไรและขาดทุนเท่าไหร่
อืม
เขาดูอย่างนี้ตลอดไป
ครับ
แต่ละเดือนก็จะมีการรายงานทางบัญชีสรุปมาถูกไหมครับ
อืม ครับ
แต่ละไตรมาสก็จะมีรายงานสรุปมา
ครับ
แต่ละปีก็จะมีรายงานสรุปมา
อืม
แล้วเขาจะมีฐานข้อมูลอย่างนี้เนี่ยอยู่ในมือ
อืม ครับ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ ไม่ใช่ปล่อยให้หมดสิ้นปีแล้วจึงมาสรุป
อืมไม่ใช่ไม่ทัน
ไม่ใช่ ครับเขาจะต้องมา
ครับ
control เขาเรียกว่า
เป็นไตรมาส
แผนควบคุมงบประมาณ
อืม
รายเดือน
ครับ
เอ๊ะอย่างนี้ รายจ่ายเท่านี้รายได้เท่านี้แล้วมันจะ
อืม
balance ไหม
อืม
มันจะส่งผลไปในทิศทางบวกหรือทิศทางลบ
ครับ
ถูกไหมฮะ ถ้าส่งผลในทิศทางบวก
ครับ
จะทำยังไง
อืม
มันก็สบายตัวละว่ามีโอกาสที่จะ
ครับ ได้กำไร
มีกำไร
อืม
แต่ถ้าส่งผลออกไปในทางลบตัวเลขออกสีแดงโชว์มาเนี่ย
ครับ ต้องระวังแล้ว
อันตรายแล้ว
ต้องระวังแล้ว
บางครั้งก็ <coughs> ถ้าตัวแดงโชว์เนี่ยมันก็มี2ประเด็นด้วยกัน
ครับ
ก็คือว่าตัวแดงที่โชว์เนี่ยเป็นโชว์ในเรื่องของการลงทุนหรือเปล่า
อืม
ถ้าเป็นการลงทุนซึ่งส่งผลต่อการผลิต ไม่เป็นไรถูกไหมฮะแต่ถ้าหากว่ามันโชว์ตัวแดง
อา ใช่ ครับ ครับ
โดยที่ไม่ส่งผลต่อการผลิตหรือยอดของการผลิต อย่างนี้แปลความว่า กระบวนการในการใช้จ่ายเงินนี้ มีปัญหาซะแล้ว เพราะนักบริหารที่ดีและเก่งเนี่ยจะต้องบริหารอุตสาหกรรมภายใต้ระบบบัญชี
ครับ อืม
ภายใต้งบประมาณ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
นักบริหารจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไร ก็คือการ control ระบบบัญชีแล้วเนี่ย
ครับ
มันต้องมีเรื่องของเงิน
อา
ถ้าเงินช็อตระบบ
ครับ
เงินติดขัดเงินมีปัญหาเขาจะต้องหาเงินนั้นมาได้อย่างไรจากวิธีไหน
อืม ครับ มา ครับ
จะดำเนินการอย่างไรใช่ไหมครับไอ้เรื่องเหล่านี้เนี่ย
อืม ครับ
นักผู้ประกอบการอุตสาหกรรมเป็นเรื่องใหญ่มากเลยเป็นเรื่องใหญ่
จะต้องเข้าไปศึกษาอย่างละเอียด
บางครั้งเนี่ยมันหนักไปกว่าการบริหารจัดการระบบการผลิตด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ
ระบบของการไหลของเงินระบบการได้มาซึ่งเงิน
ครับ
ระบบการลงทุนของเงินเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันสำคัญมากๆ
สำคัญ ครับครับท่านผู้ชมครับในแผนยุทธศาสตร์นะครับองค์ประกอบของแผนยุทธศาสตร์ของเรื่องของแผนทางด้านการเงินนะครับการลงทุนนะครับสำคัญมากๆครับท่านผู้ชมครับ นักธุรกิจที่เข้ามาในวงการธุรกิจอุตสาหกรรมแล้วเนี่ย จะต้องดูให้ความสำคัญของการบริหารจัดการเงินนะครับ ซึ่งลงไปดูในเรื่องของ ยอดบัญชีประจำเดือนต่างๆในการที่จะสั่งซื้อในการที่จะสั่งซื้อวัตถุดิบหรือในการที่จะ เป็น overhead ต่างๆในเรื่องค่าแรงในเรื่องของ ต้นทุน cost ต่างๆที่เป็นต้นทุนนะครับจะต้องควบคุมให้อยู่ใน budget ให้อยู่ใน งบประมาณที่ตั้งไว้ประจำปีนะครับในแต่ละเดือนเนี่ยนะฮะออกแยกงบประมาณประจำปีออกมาเป็นแต่ละเดือนแล้วควบคุมให้กระแสเงินหมุนเวียนอยู่ในงบประมาณที่ตั้งเอาไว้นะครับถ้ามีตัวแดงขึ้นมาหรือว่าเกินงบประมาณไปแล้วเนี่ย จะต้องกลับมาพิจารณา ดูต่อไปว่า ต้นทุนที่มันเป็นตัวแดงหรือว่าเกินงบประมาณที่ตั้งไว้เนี่ยมันก่อให้เกิดผลผลิตเพิ่มขึ้นไหมมันก่อให้เกิดกำไรเพิ่มขึ้นไหมถ้าเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นและก่อให้เกิดการผลิตเพิ่มขึ้นหรือผลกำไรเพิ่มขึ้นก็อย่าไปตกอกตกใจครับท่านผู้ประกอบการครับเรายังมีโอกาสที่จะได้กำไรเพิ่มขึ้นด้วยสอดคล้องกันแต่ถ้าต้นทุนที่เกิดขึ้นมากแล้วก่อให้เกิดผลการผลิตไม่มากขึ้นตามหรือได้กำไรไม่มากขึ้นตามตรงนั้นที่ท่านต้องระวังนะครับในเรื่องของแผนการเงินนะครับ ตอนนี้เรากลับมาดูในเรื่องของแผนสุดท้ายนะครับ ในเรื่องของแผนประสิทธิภาพ นะครับแผนประสิทธิภาพนั้นจะประกอบด้วยของเรื่องของงานของคนของเงินและเวลา
แผนเวลา ครับ
นะครับประกอบกันทั้งหมดตอนนี้มาดูเรื่องแผนประสิทธิภาพครับท่านดร.
ครับ
ติโนครับว่าอย่างไรถึงเราจะวางแผนประสิทธิภาพให้มีประสิทธิผลและใช้ในการบริหารงานได้อย่างประสบความสำเร็จ
ครับ ความสำคัญของมันอยู่ก็คือว่า
ครับ
หยาบที่สุดในเรื่องของการทำงาน คุณต้องส่งมอบงานให้เป็นไปตามกำหนดเป้าหมาย
ครับ
ทันเวลาตามที่ลูกค้าเขา
กำหนด
กำหนด
ถ้าไม่ทันกำหนดโดนปรับไหมฮะ
ถูกไหม โดนปรับเนี่ยมันยังไม่เท่าไหร่
ต้นทุนเพิ่มแล้ว
โดนปรับเนี่ยมันยังไม่เท่าไหร่
ใช่ฮะ
แต่ความเชื่อถือความเชื่อมั่นเนี่ย
ลดน้อยลง
มันหายทันที
ครับ
พอหายแล้วเนี่ยคราวหน้าคราวหลังเนี่ยเขาไม่เชื่อถือคุณละ
ครับ
นี่มันหนักไปกว่าการปรับซะอีกนะครับ ในเรื่องของเวลาจะต้องมาจัดกิจกรรม
ครับ
จัดตารางเวลา ให้สอดคล้องกับกำลังการผลิตให้สอดคล้องกับกำลังคน
ครับ
ให้สอดคล้องกับกำลังเงินเพราะว่าเงินมันเกี่ยวกับการซื้อวัตถุดิบมาใส่
ครับ
ถูกไหมมันสอดคล้องกับคนที่เอาจำนวนแรงงานเข้าไปทำ
ครับ
ถูกไหม นี่ไงครับที่บอกว่าเรื่องของเวลาเป็นปัจจัยอันสำคัญแต่ถ้าหากว่าคุณทำงานเนี่ยโดยที่ไม่ได้
ครับ
กำหนดกรอบของเวลาให้ชัดเจนสิ่งหนึ่งที่ตามมาก็คือต้นทุนการผลิตจะสูงขึ้นทันทีเนื่องจากคุณต้องการรีบเพื่อให้ส่งมอบงานให้ทันเวลาคุณต้องเปิด
สูงขึ้น ครับ
OT เมื่อเปิด
ใช่
OT แล้วเนี่ย 1.5 เท่า 2 เท่าวันนักขัตฤกษ์ด้วยวันหยุดด้วย3 เท่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เพ <coughs> ราะฉะนั้นต้นทุนของคุณก็จะเกิดขึ้นทันทีในขณะเดียวกัน
จะเพิ่มขึ้น ครับ
มีบริษัท textile ทั้งหลาย
ครับ
บางครั้งเนี่ยทำส่งมอบไม่ทันไปทางเรือ
อืม อา
เห็นไหม
ครับ
ทำไม่ทันส่งมอบทางเรือเนี่ย
อืม
เลยต้องตัดสินใจที่จะต้องส่งมอบให้ทันตามกำหนดการที่เขาต้องการ
อา
ก็ขึ้นเครื่องบินเป็น air freight
ไป Air Freight ไป
ไป air freight ทันฮะ
ค่าใช้จ่ายเพิ่ม
สมมติว่าไปทางเรือ40วัน
อืม ครับ
แต่ทำไม่ทันเพราะเหลือเวลาอีก20วัน
อืม อืม
เอาละเพื่อต้องการที่จะรักษาความเชื่อถือความเชื่อมั่น
อืม
ระหว่างลูกค้ากับผู้ผลิต
ครับ
เอาละงานนี้จะต้องส่งมอบให้ทัน
อืม
ก็ขึ้น air freight
ไปเครื่องบินเลย อืม
ไปเครื่องบิน
อืม
พอไปเครื่องบินค่าขนส่งทางเรือกับค่าขนส่งทางเครื่องบิน
คนละเรื่องเลย
ตันต่อตันเนี่ยมันคนละเรื่องถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
<coughs> นี่ฮะ
อืม
กำไรที่พึงจะได้
น้อยลง
กลายเป็น
ต้นทุนที่เพิ่มขึ้น
<laughs> ต้นทุนขนส่งทันทีเห็นไหมฮะ
อา ครับ
นี่คือเรื่องของเวลา
ครับ
อีกตัวหนึ่งคือเรื่องของคุณภาพ
อืม
<coughs> แผนงานทั้งหมด
ครับ
จะดีได้จะมีกำไร
อืม
ก็จะต้องมีเรื่องของคุณภาพเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
ผลิต100ชิ้น
ครับ
ตามกำหนดการแต่100ชิ้นนั้นเมื่อเอามาตรวจสอบแล้วเสียหายไป
อืม มี reject 20%
20% reject 20%
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลาคำนวณเนี่ยจะต้องเผื่อของเสีย 20% เนี่ย
ครับ
มันเป็นทั้งความสูญเสียหลายๆเรื่อง
ใช่
สูญเสียเวลา
ครับอืม
สูญเสียวัตถุดิบสูญเสียกระบวนการอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย 20% เห็นไหม
ครับ อืม ครับ ครับ
เพราะเรื่องคุณภาพเนี่ยจะต้องกำหนดกรอบของคุณภาพให้ชัดเจนและมีการตรวจสอบเรื่องของคุณภาพให้ชัดเจนเป็นไปตามมาตรฐานที่ต้องการ
อืม อา ครับ ครับ
ตาม commitment ที่ลูกค้าต้องการ
อืมกำหนดอืมครับ
นะฮะ เรื่องของเสียเป็นตัวชี้ในเรื่องอื่นๆทั้งหมด
ชี้วัดเลยอา
ชี้วัดในเรื่องของทุน
อาชี้วัดในเรื่องของประสิทธิภาพอืม
ชี้วัดในเรื่องของประสิทธิภาพการทำงาน ชี้วัดในหลายๆด้าน
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะส่งมอบไม่ทันเนื่องจากของเสียมันมีจำนวนที่มากและไม่สามารถหาจำนวนที่ต้องการส่งมอบได้เห็นไหมครับ
จำนวนมากอืม ครับอืม
ถ้าหากว่าคุณปล่อยของเสียให้หลุดออกไป
อืม
เห็นไหมครับ <coughs> เรื่องของการประกันคุณภาพคุณก็ไม่ได้อีก
อืม ครับ ครับ
สุดท้ายของสุดท้าย
อืม
ก็คือเรื่องของแผนการตลาด
อืม
เห็นไหมฮะ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับ เราได้ศึกษาแผนสุดท้ายไปแล้วซึ่งเป็นองค์ประกอบของแผนยุทธศาสตร์นะครับก็คือแผนประสิทธิภาพอันนั้นอยู่ในปัจจัยในเงื่อนไขของกรอบเวลานะครับว่าเรามี ผลิตสินค้าออกมาแล้วจะมีประสิทธิภาพหรือไม่จะต้องดูที่งานเนื้องาน1เนื้องานมีประสิทธิภาพหรือไม่ ผู้ บุคลากรหรือแรงงานนะครับ จะต้องเป็นแรงงานที่มีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็การใช้จ่ายเงินก็จะต้องอยู่ใน budget หรือในงบประมาณที่ตั้งไว้แล้วกรอบเวลาก็จะต้องอยู่ในกรอบเวลาที่ commitment กับลูกค้านะครับถ้าอย่างใดอย่างหนึ่ง ขาดหายไปหรือว่าไม่มีประสิทธิภาพ ชิ้นงานหรือ ผลประกอบการผลลัพธ์จากการประกอบการก็จะลดน้อยลงนะครับจะส่งผลให้เกิดการสูญเสียอย่างเช่นถ้าเกิดสินค้ามี reject เยอะเกินกว่าที่ตั้งไว้ เป็นตัวชี้วัดได้ว่าจะทำให้ ผลประกอบการนั้นน้อยลง แล้วก็จะเกิดกำไรสูญเสีย นะครับกำไรก็จะลดน้อยลง เพราะว่ามีของเสียหรือผลเสีย จากการผลิตเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ต่างๆ เหล่านี้แผนเหล่านี้จะเป็นการที่จะ ไปควบคุม ให้แผนยุทธศาสตร์ที่ตั้งไว้นั้นประสบความสำเร็จนะครับ โดยเป็นกำหนดแผนประสิทธิภาพนะครับ ให้มีการควบคุมประสิทธิภาพให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน หรือสูงกว่ามาตรฐานนะครับสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับเราก็ได้รู้ในเรื่องของแผนงานยุทธศาสตร์แล้วนะครับแผนงานตามยุทธศาสตร์ว่ามีแผนประกอบต่างๆอะไรบ้าง อย่างเช่นแผน เนื้องาน แผนกำลังคน แผนการเงินและแผนประสิทธิภาพนะครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับใน เรื่องของแผนงานตามยุทธศาสตร์นะครับในครั้งที่2นะครับ ในวันพุธหน้านะครับเวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกานะครับสำหรับวันนี้ ผม Aphiwat Puttabanjong นะครับผู้ดำเนินรายการและวิทยากรท่านดร.ทิโนขวัญดีนะครับขอกราบลาท่านไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับในเรื่องของแผนงานตามยุทธศาสตร์ครั้งที่2นะครับทางสถานีโทรทัศน์เพื่อการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพสำหรับวันนี้ผมและดร.ทิโนขอกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ